แอนกับเฮียขอบอกอย่างนี้นะ ไม่ขอจัดงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เฮียก็เลยบอกชัดเจนบอกว่าความรักมันสำคัญกว่านะคะ Love is more important, yeah, victory. <laughs> ให้กำลังใจทุกคนด้วยเช่นเดียวกันทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขออัปเดตนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่าเฮียคือมาอยู่แล้วก็คือคุณสามีมาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวจริงของเราก็คืออยู่ตรงนี้ แอนกับเฮียขอบอกอย่างนี้นะ คือไม่ขอจัดงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มันไม่ถูกกาลเทศะบ้านเมือง เฮียก็เลยบอกชัดเจนบอกว่าความรักมันสำคัญกว่านะคะ Love is more important, yeah, victory. <laughs> ก็เลย
Peace, peace.
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ต้องมีจัดงานอะไรหรอกนะคะ เอาเป็นว่าก็ขอบคุณค่ะที่สนับสนุนแล้วก็อยู่คู่พวกเราสองคนนะคะ ให้กำลังใจเรามาโดยตลอดเวลา แอนก็ผ่านศึกหลาย ๆ เรื่องมาในอดีตเนาะตั้งแต่ปี สอง ปีที่ผ่านมา แล้วก็คือเฮียก็ได้ดูอยู่ตลอดเวลา
Like nearly eighteen months.
eighteen months คือ สิบแปด
Nearly, nearly.
เดือนที่เฮียไม่ได้กลับมาเลยนะคะ พอเรากลับมาปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนว่าเคลียร์ใจกันหลายเรื่อง แล้วสิ่งที่เห็นอยู่ก็คือว่า หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมา ซึ่งเฮียก็ผ่านดราม่าแล้วก็คือว่าข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ทำตัวอยู่เหนือดราม่าทุกอย่างได้เลยค่ะ ตัวของพี่หมี เราก็ส่งกลับไปเรียบร้อยแหละนะคะ แล้วก็รู้ว่าขอจบความสัมพันธ์ตรงนี้ ที่สำคัญเลยก็คือว่าก็เลี้ยงดูเขาอย่างดีนะคะ ไม่ไม่ได้ทอดทิ้งอะไรเขา แล้วก็คือคุยกับคุณแม่เขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็บอกว่าเลี้ยงดูน้องชายเขาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสมาชิกคนหนึ่งในบ้านนะคะ เป็น artist ที่อยู่ในบริษัท แล้วก็แน่นอนว่าทำงานอย่างดีอยู่ในเมืองไทย แล้วก็คงจะอยู่กันหลายปีนะคะเมื่อกี้คือคุณวินัยก็มาสวัสดี แล้วก็คือฝากเนื้อฝากตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอเป็นน้องชายนะคะ Kirk, you just met him.
Yeah, Kirk.
Yeah, Kirk,
I, I have a new brother.
new brother นะคะ ได้ยินไหมนะคะว่าเป็นได้แค่น้องชายก็บอกแล้ว กำลังถ่ายทำรายการทีวีค่ะ คนคิดว่ากำลังจะไปปิกนิกกับผู้ชายก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ดูไม่เหมือนเป็นแอนจักรพงษ์ที่เคยผ่านมาเพราะทำไมรู้ไหม ดูแล้วแบบว่าเรียบร้อยมากเกินไปอ่ะ